ขอเจริญพร เวลาเช้าๆถ้าเตรียมพร้อมที่จะตักบาตร ครูบาอาจารย์ก็สอนไว้เสมอว่าบอกกโยมด้วยตักบาตรตอนเช้าๆเนี่ย ให้เตรียมสัก6ขัน ขันที่1ขันข้าว ขันที่2คือขันธ์ 5เตรียมสัก6ขัน1ขันข้าวนึกในใจอธิษฐานใจข้าวของข้าพเจ้าอาหารที่จะใส่บาตรได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องมาก ไม่จำเป็นต้องมากตามใครแต่ขอให้อย่าไปแสลง ร่างกายของพระหวานจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัด นะรสชาติจัดจ้านนะหรือว่า บำรุงกำลังเสียจนว่าพระเนี่ยฟิตปังปึงปังดึงดังอาหารมันบำรุงกำลังเสียจนร่างกายไม่เหมาะแก่การประพฤติพรหมจรรย์ก็ดู1ขันข้าวประการที่2ขันธ์ 5 1รูป2เวทนา3สัญญา4สังขาร5วิญญาณรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ 5ที่มีอยู่ในเรา1รูปขันธ์เตรียมรูปร่างกายให้พร้อม นะร่างกายของเราจะลุก ยืนตักบาตรก็ได้จะนั่งก็ได้หรือป่วยจริงๆนอนตักก็ได้ให้ลูกหลานเข็นเตียงมาหน้าบ้านตักบาตรก็ไม่ผิด นะรูปจะอยู่ท่าทางไหนดูตามความเหมาะสมของพื้นที่ ควรจะถอดรองเท้าก็เป็นการดี และไม่ควรจะยืนอยู่สูงกว่าที่พระยืนก็จะดูเป็นการเหมาะสมแต่ก็ดูตามสภาพก็แล้วกันนะร่างกายของเราเป็นยังไงหรือการแต่งกาย ก็ให้ร่างกายดูเหมาะสมแต่งกายเนี่ยบางทีใส่เสื้อคอกว้าง นะกว้างมาก จะกว้างเกินไปเอาประมาณนี้กว้าง หรือว่านุ่งสั้น และใส่เสื้อคอกว้างแล้วมานั่งยองๆต่อหน้าพระ แล้วพระก็ทอดสายตาลงต่ำมันก็แสลงอารมณ์พระท่านแสลงอารมณ์พระก็สงสารพระด้วยพระก็คนนะ ก็แต่งร่างกายให้เหมาะสมดูรูปให้เรียบร้อย2เวทนา ร่างกายจะเป็นสุขเป็นทุกข์นะจะปวดหลังจะเจ็บเอวมันจะเจ็บก็เจ็บไปแต่เราตักบาตรด้วยความรู้สึกชื่นใจ นะหรือว่าร่างกายจะเป็นสุขก็เป็นสุขอย่างรู้เท่าทันว่าเรายืนตักบาตรเป็นสุขวันนี้นะพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ยืนเท่านี้หรอกนะอย่างนี้เป็นต้นนึกถึงเวทนา แต่พยายามทำให้เป็นสุขเวทนาออกกำลังร่างกายให้พร้อมมายืนเตรียมพร้อมตักบาตรพระ รูปเวทนาสัญญาคือความจำให้ได้เราตักบาตรมาตั้งแต่เด็กนะพ่อแม่สอนมาเมื่อวานเราก็ตักนะเมื่อวานซืนก็ตักนะเกิดความชื่นใจโอ้ตักบาตรมาทุกวัน แม่ดีจังวันนี้เราก็มาเติมบุญของเราอีก อย่างเนี้ยให้สัญญาจำเฉพาะภาพที่ดีๆและไม่ต้องไปนึกถึงภาพพระที่เสียๆนะแล้วพระที่มายืนหน้าบ้านท่านจะดีท่านจะไม่ดีบางทีเราเลือกไม่ได้ตักเถอะ ตักไปด้วยเจตนาที่ดีด้วยสัญญาที่จำเฉพาะภาพที่ดีๆทั้งภาพที่ตัวเองทำมาและภาพที่เรานึกถึงเฉพาะพระดีๆรูปเวทนาสัญญาสังขารสังขารคือการคิดปรุงแต่งคิดปรุงแต่งคิดไปเลยจินตนาการเราทำบุญนะเดี๋ยวเราจะทำอีกเราจะทำเรื่อยๆ เราจะทำด้วยเจตนาที่ดีของเรานึกให้มันนึกไปอนาคตจินตนาการไปสร้างภาพของความที่รู้สึกที่ดีๆ ให้ขันนี้ไปเติมมูลค่าของขันข้าว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณคือตาเห็นรูปเกิดความรู้เรียกว่าจักขุวิญญาณหูฟังเสียง รู้เกิดโสตวิญญาณ พอมองเห็นปั๊บเห็นพระมาหรือว่าเห็นใครมาพระมาบิณฑบาตแล้วนะ แล้วอาหารนี้เดี๋ยวพระก็จะไปแบ่งให้คนโน้นบ้างแบ่งให้ เหลือก็เป็นสัตว์ทานแก่สัตว์เดรัจฉานบ้าง ตาเห็นรูป ก็รู้ว่าอ๋อพระมาพระมาแล้ว และอาจจะ คิดว่าคิดในทางที่ดีต่อไปว่าอาหารนี้จะไปถึงมือใครบ้างอย่างไรบ้าง คิดในมุมที่ดีด้วยการใช้จักขุวิญญาณเห็น นะหรือว่าจะหยุดแค่เห็นก็ได้เห็นหนอมาแล้วนะรู้อ๋อพระมาแล้วหูฟังเสียงได้ยินเสียงพระ พระให้กำลังใจแล้วขอให้มีความสุขความเจริญนะโยม นะก็หูฟังเสียงเกิดความรู้สึกว่าพระให้พรจะหยุดอยู่แค่นั้นก็ได้ว่าได้ยินแล้วเห็นแล้ว นะก็เป็นการฝึกให้รู้กับอยู่กับปัจจุบัน ดังนั้น ขันธ์หกขันธ์ในทุกเช้ามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต จึงขอให้เราท่านทั้งหลายถ้าเช้านี้ ดูไม่ทันตักบาตรไปก่อนก็เตรียมสำหรับวันพรุ่งนี้ต่อไป เช้านี้ก็ขอเจริญพรทุกท่านให้เตรียมหกขันธ์ให้พร้อมและอย่าทำอะไรให้รู้สึกว่าแสลงอารมณ์พระ พอมองไปแล้วบางทีก็ ใจสั่นไหว ทั้งๆที่พิจารณาธรรมเพราะเราก็คนธรรมดานะก็พยายามฝึก ก็ช่วยพระด้วยแต่งตัวให้เรียบร้อยจะเข้าวัดเข้าวาอยู่ต่อหน้าพระให้ดูเหมาะสมก็ขอเจริญพรธรรมะเช้านี้กับขันธ์